รอบนี้ก็มานะครับ ถึงคันแรกนะครับ หกคันนะครับ รอบนี้เอามาหกเครื่องพี่น้องเด้อ นี่ครับ บ้านแถวนี้ก็เคยมาติดแล้วนะครับ อยู่บ้าน เฮาเคยมาติดที่ไสเหรอ บ้านเชียงใหม่เด้เนาะ แม่นบ่ บ้านเชียงใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นคันที่สองว่าบ้านเชียงใหม่ คือคันที่เท่าไหร่ล่ะบุญนี่ นี่นะครับ 50 แรงเช้านี้นะครับ 1/6 นะครับ 1/6 6/1 ดอกเว้ยนะครับ หกเครื่องนะครับ แต่ว่าติดเนี่ยครับ เช้านี้ติดเครื่องแรก เช้าวันที่ 16 เลขออกนะครับ ผู้ใดซื้อเลขก็ซื้อได้ครับเบิ้ลนี่ ลุงชินซื้อเลขหรือยัง วันนี้ไง ก็นี่ไง ลุงชินทะเบียนเบอร์ไหนเนี่ย นี่ไง ทะเบียน 9362 จัดเลยเนี่ย เลขอย่างงามเลย ซื้อเลย ถ้าอยากถูก อยากรวยซื้อเลย จะได้ไม่ได้ทำเครื่องยกมันอีกลุงชินนะ <laughs> ฮะ <laughs> ปุ่น โยนขึ้นรถเลยบัดทีนี้ <laughs> เฮ็ดออกแล้ว สีน้ำเงินนี่เนาะ คันนี้เนาะ สีน้ำเงิน บ้านเชียงใหม่ก็สีน้ำเงิน อยู่ร้านซ่อมมอไซค์ครับ เรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับบ้านนะครับ โนนสว่างนะครับ แถวบ้านเชียงใหม่นะครับ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้อง โพธิ์ชัยมามื้อวัง 3-4 มื้อหันก็มาติดอยู่ลานมัน ก็แล่นผ่านลานมันเก่านะครับ เข้ามาทางเส้นทางบ้านอักขะนะครับผม นะครับ เดี๋ยวนั่นแหละ แล้วก็นี่ครับ ก็บ่ไกลกันปานใดดอกพี่น้อง คันแรกนะครับของรอบนะครับ 6/1 นะครับผม 6/1 6/1 ก็คือคันแรกของหกรอบหกเครื่องนะครับ นะครับ นี่ 5018 สีน้ำเงินสวยๆนะครับ น้องเราก็เห็นอยู่บ้านเชียงใหม่นะครับ ผมมาติดไว้ปีที่แล้วนะครับ อยู่ร้านซ่อมมอไซค์นะครับ อ้ายเรา เราก็สั่งคือกันนะครับ 50 แรงสีน้ำเงินคือกันนั่นแหละ เพิ่นเห็นกันใส่นะครับ เพิ่นก็สั่งต่อๆนะครับ คนก็มาเบิ่งหลายพี่น้องเด้อ ยกสูงนะครับผม กระบอกใหญ่ๆนะครับ กระบอกเหลืองนะครับ เอกลักษณ์ของเฮา เอกลักษณ์ก็คือพวกลาย พวกสีต่างๆนะครับผม นะครับ เอกลักษณ์ของเฮา นี่ เรากระบอกมุงใบดงใบดานใส่ได้เบิดนะครับ ตัวนี้ใส่ให้เบิดนะครับ นี่ ของเฮาสิใส่ให้พร้อมนะครับ นี่ กันกระแทกนะครับ หรือผู้ใดบ่อยากใส่ก็ถอดออกได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ใส่เบิดแหละพี่น้อง ตัวนี้ กันกระแทกนะครับ กันกระบอกกระแทกนะครับ ตัวนี้ <coughs> พวกน็อตพวกหยังกันนี่นะครับ ครับ ต่างกับคือเก่าแหละพี่น้อง คล้ายๆเก่านะครับ มันก็มีออปชั่น หูจับ ใส่แก้วน้ำนะครับ ผ้านะครับ น้องเขาเอา 20 ผืนนะครับ 20 ผืน เสื้อสองตัว นี่ครับ ใส่เย็นสบายนะครับพี่น้อง ข้างหลังดูแม่ ข้างหลังดู นี่นะครับ นี่ครับ เบอร์โทรก็มีนะครับผมเนี่ย เบอร์โทร ชื่ออู่ ชื่ออู่ก็เข้าไปในยูทูบก็ได้นะครับผม ยูทูบ อู่ไพฑูรย์การเกษตร หรือว่าเป็นเพจก็มีนะครับ มีเบิดแหละนะครับ หรืออีกช่องหนึ่งอยู่ในติดที่ผมติดอยู่นี่ก็มีนะครับ มีเบิ่งหลายช่องทางนะครับ ทางจวงล่วงหน้าโลดครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเป็นเดือนพุ้นละ อันนี้น้องมันดวงดีสิเด้อนี่ ผมมา <laughs> มันดวง อันนี้เขาคนดวงดี <laughs> ปกติผมบอกว่าเดือนมีนาเด้อ แต่ว่าพอดีมันนั่น มันบ่เต็มคันนะ ผมก็เลยเอามาให้มันเต็มคันครับ ก็เลยเอาขึ้นมาให้นำไปซื้อดอก เพราะว่าผมจะได้ไปทางอื่นแล้ว ผมจะได้ไปทางจังหวัดอื่นแล้วนะ สายนี้สิมาอีกพุ้นละ อีกประมาณปลายเดือนนะครับ สายโพธิ์ชัย สายมุกดาหาร สายมุกดาหาร ครับ สายมุกดาหารนะครับ บ่ปลายเดือนปานใดดอกกะสินะครับ ไปส่งทางอื่นก่อนจังสิได้ขึ้นมา บ่ปลายก็ว่าปลายเลยพี่น้อง เพราะว่ามันหลาย แต่สิไปทางอุดร ท่าแก้ว กาญจนบุรี สุพรรณก่อนนะครับ สายอีสานทางนี้เดี๋ยวสิเอาไว้ก่อน ช่วงปลายเดือนจังสิขึ้นมาอีกรอบนะครับ ขึ้นไปมุกนะครับ ขึ้นไปมุก มุกดาหาร แล้วก็หนองพอกก็ยังมีอยู่นะครับ หนองพอกก็สิเที่ยวหนองพอกมาคันเดียวนะครับ หนองพอกแล้วก็อำเภอเมืองมุกดาหาร แล้วก็ชนุมานเลยนะครับผม โอเค พี่น้องเฮา บัดทีนี้ไปพ้อกันคันที่สองนะครับ บ่รู้ว่าสิอยู่หม่องใดเด้อพี่น้องเด้อ มันเรียกบ่ถืก มันใกล้กันนะครับ โอเคพี่น้อง